วันนี้นะคะจัดของหายากเข้าใหม่อีกหนึ่งคันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ มาไวไปไวแบบสุดๆเลยนะคะ กับ Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาวสุดหรูแถมยังวิ่งน้อยเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้อยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จองให้ทันกันนะคะ สวยหรูคู่ความประหยัดกับ Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาวสุดหรูนะคะ คันนี้โดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยปกติแล้วถ้าตัว อี สอง สอง ศูนย์ ดี นะคะ เขาจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม สอง ชั้น แต่ว่าตัวนี้ค่ะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille แบบนี้เลย และตัวโครเมียมค่ะก็มีการตกแต่งนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้เป็นสี High Gloss Black นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นและคันนี้ค่ะก็ยังมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ด้วยตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นดาวเต็มแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าเป็นระบบใหม่อย่างระบบ แอล อี ดี Multi Beam ซึ่งในหลอดไฟนี้นะคะ จะมีด้วยกันถึง แปดสิบสี่ หลอดให้ความส่องสว่างได้ไกลถึง ห้าร้อย เมตรเลยทีเดียวนะคะ เป็นไฟอัจฉริยะของ Mercedes-Benz เลยค่ะ และล้อแม็กเป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ลาย Double Spoke ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเป็นล้อดีไซน์เฉพาะตัว AMG เท่านั้นนะคะ แล้วก็สัดส่วนด้านข้างของ E-Class ค่ะ ต้องบอกว่าพอเหมาะพอดีมากๆเลยนะคะ จะขับไปในเมืองก็คล่องตัวหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้แบบสบายๆเลยทีเดียว และนอกจากดีไซน์ที่หรูหราแล้วนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้ต้องบอกว่าดีเยี่ยมสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำมันแพงใช่ไหมคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนค่ะหนึ่งเลยในเรื่องของความประหยัดนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกด้วยคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลย top speed สูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะทำได้ดีมากๆสำหรับรถคันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ ออปชันยังมาพร้อมกับ Keyless Go Package นะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูรถนะคะ ได้แบบอัตโนมัติทั้ง สี่ บานเลย และด้านบนนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ และไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ มีความเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ แแอล อี ดี และตรงกลางค่ะก็จะมีความระยิบระยับแบบนี้นะคะ เป็นลาย Crystal Look Tail Lamp ค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่แบบนี้อีกด้วยค่ะ และเวลาที่เราเปิดฝาท้ายนะคะ ก็เอาเท้าเนี่ยสอดเข้าไปนะคะ ฝาท้ายก็สามารถเปิดปิดได้แบบอัตโนมัตินะคะ เป็นระบบ Hand Free Access หรือว่าจะใช้กดปุ่มนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็ทำได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้ หนึ่งถึงสอง ใบเลยทีเดียว แต่ถ้าสำหรับเป็นของแนวยาวนะคะ เราก็อาจจะกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็พับเบาะหลังนะคะ ก็สามารถเพิ่มพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ ทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วยนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ การดีไซน์ค่ะออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะ สวยหรูดูดีมีระดับทุกมุมมองเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้ค่ะก็ยังมาพร้อมกับ trim นะคะ ที่เป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ รวมถึงด้านข้างด้วย คอนโซลนะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นลายไม้สีดำนะคะ รวมถึงด้านข้างด้วยค่ะ แล้วก็ตรงกลางคอนโซลก็จะเป็นสีดำเงาหรือว่าสี Black Piano นะคะ ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว ตัดกับไฟ Ambient Light นะคะ ภายในห้องโดยสารทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ไฟค่ะสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ การดีไซน์ค่อนข้างที่จะล้ำสมัยเลยทีเดียว และในตัวของหน้าจอค่ะ ก็เป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit นะคะ ขนาดถึง สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ รองรับ Navigation แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อีกด้วย คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และเราก็ยังสามารถจอดรถแบบอัตโนมัติได้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวค่ะ ระบบค่ะก็จะสแกนหาที่จอดแบบอัตโนมัติเลยนะคะ กับระบบ Parking Pilot ค่ะ และตัวคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น controller แล้วก็ touchpad นะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียว และตัวนี้ค่ะยังมีในส่วนของ Wireless Charger ด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยากค่ะ เราเอามือถือนะคะ สอดเข้าไปในนี้ค่ะ นี่ก็จะชาร์จให้แบบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยเป็นทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดนะคะ จับเนี่ยกระชับมือนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางแน่นอน และก็ยังมีเครื่องเสียงค่ะ อย่างเครื่องเสียงแบบระดับ high-end เลยกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System อีกด้วย และตัวเบาะค่ะ ต้องบอกว่านั่งแบบสบายๆเลยนะคะ เบาะหนังเนี่ยนุ่มนิ่มสบายทุกการเดินทางนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับเบาะหนัง Nappa นะคะ ดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้สปอร์ตจ๋านะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยทีเดียวค่ะภายในห้องโดยสารของ E-Class นะคะ เข้ามานั่งทีไรก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสบายทุกครั้งเลยนะคะ คือนั่งแล้วแบบว่าชิลมากนะคะ เบาะมีความนิ่มมากทีเดียวนะคะ คือการนั่งเนี่ยสบายเหมือน S-Class เลยค่ะ อยู่อย่างเดียวนะคะ ปรับเบาะเอนนอนไม่ได้ ที่เหลือนี่คือต้องยกให้เขาเลยค่ะว่าเยี่ยมจริงๆนะคะ การดีไซน์ด้านหลังนะคะ พื้นที่ Headroom นะคะ Legroom ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีที่พักแขนแบบนี้ด้วย แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้สองใบนะคะ จะเป็นรถผู้บริหารก็ได้ รถครอบครัวก็ดีนะคะ แล้วก็สำหรับอากาศเมืองไทยนะคะ ร้อนขนาดนี้แน่นอนค่ะ ต้องมีม่านข้างนะคะ เป็นระบบอัตโนมือแบบนี้เลยนะคะ นี่แค่เกี่ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ มีทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ม่านหลังค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เปิดปิดได้แบบนี้เลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้แล้วก็ต้องบอกว่าสภาพรถคันนี้นะคะ สวยเนียบกริบมากๆ เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ตัวรถเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งประมาณแค่หลักพันโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากใครได้ไปนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอยู่นะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยค่ะ คันนี้สีนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ มาที่ BENZ NK ค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ